ช่วยด้วยครับหนูอยู่ไหนไม่รู้ครับ
เอ๊ะสวย
Oh my god หลงทางอ่ะช่วยด้วย
ไม่เป็นไรครับผมก็หลง
หลงทางเหรอ
หลงทางก็ได้
โอเคนั่นแหละเต็มหน้า
พยายามมากเลยนะเมื่อกี้
โปโป report
เติม วี อาร์ Point ราคาถูก ไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม ไลน์ แอดมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติม เพียง แอด ไลน์ at RichMan Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift พี ยู บี จี Mobile หรือว่า อาร์ โอ วี ถ้าอยากมี skin มีดหรือ skin ปืน หรือ finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เขานั่งอยู่ข้างผม
Oh my god หลงทางอ่ะช่วยด้วย
ไม่เป็นไรครับผมก็หลง
หลงทางเหรอ
หลงทางก็ได้
เออรำคาญไหมรำคาญไหม
ไม่นะ
แล้วแล้วพี่บูมรำคาญหนูไหมแบบสองโฟเขาไม่รำคาญแล้วพี่บูมอ่ะ
ไม่รำคาญครับไม่รำคาญ
โอเค
ไม่ไม่รำคาญแต่รำวงอะไรอย่างงี้ก็ได้
โอเคได้แล้วล่ะ
โอ้ my
เพื่อน
นี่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 ของจริงนี่
โอ้แม่
นี่
One enemy remaining.
เฮ้ยพี่บูม the แบกเออ
มังกรบินแล้วมังกรลุกแล้ว
ลืมไป
เกิดมาเป็นตัวฮิวที่ไม่เคยได้ฮิวเพื่อนมา
อุ้ย
Last round in the half.
เดินเดินยังเดินไม่พ้นเลย
Last player standing.
อ้าย
เออ
เริ่มอยู่
One enemy remaining.
อ้ายเลิฟอยู่
ถ้าตัวนี้อยู่ล่าสุดมันก็อยู่ในที่เดิมก็อยู่ในที่
เออถ่ายรูปครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเป้าคุณ
หนึ่งเอ้าหนึ่งสองฮึบ
ผมว่าฝั่งนู้นแม่งเวอร์ไป
อ๋อตรงนี้ไปไม่ได้
นี่ขนาดเอาเมาส์ทับแป้งกันเฮ้ยสวย อุ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
ดีติด
เดินทั่ว map อ่ะจังหวะนี้เดินทั่ว map แล้วครับ
ช่วยด้วยครับหนูอยู่ไหนไม่รู้ครับ
พี่ผมบอดแล้ว
อืม
จะเลยจะเลยจะเลยสวย
เอ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
One enemy remaining.
ไหน
อ้าวอติไปแล้ว
Healing you.
ขอบคุณครับ
สวัสดีเอ๊ะสวย
I forget.
เอโพ
I've always been a killer.
เท่จังครับ
อันนี้หนูไม่ตายเร็วเพราะว่าเดินหลง map อยู่
ไม่
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หาทางไม่เจอ
ไป
No hard feelings.
เอโมอาอีกรอบไปพี่ เฮ้ย
I saw you scurry.
เอาดี
อีกรอบไปดิ
โอ้ยยิงยิงเฉียดหัว
เฮ้ยเฮ้ย
มันวางไว้ด้วย
ที่อยู่คนเดียว
เฮ้ย เอ็น
มาโบ
เอาว่ะ ปากขนาดนั้นวะ
เออ
ใช่พี่มึง
Attackers win.
ปืนไม่ดีปืนดีด
เมื่อกี้ไม่ใช่ skin พี่ใช่ไหม
ไม่ได้เต็ม RichMan Shop
ใช่ถ้า RichMan Shop นี่คือแบบยิงโดนแล้ว
แถบหัวแถบหัวแล้วฮะ
Match found.
มาแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วแหละโอ้
อันนี้อ่านว่าอะไร
ได้
fracture
no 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 ปลาปลา
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
นี่ครับ
ฮะ
กดกด G กด G ครับอ่ะโอเคขอบคุณครับ
ครับ ใคร
Down. Spike planted. Last player standing.
เมื่ออีกแล้วอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเวอร์กว่า
เฮ้ยเอาว่า
อยู่ในใจ
อ่ะ
นิ่งๆเลย
ใครมี skin กลัวเปล่า
พี่มี
พี่ภูมิไหมพี่
เติมจาก RichMan Shop นะฮะ
ทำไม skin จาก RichMan Shop มันสวยขนาดนี้วะพี่สงสัยต้องไปเติมกันแล้วล่ะเอาพี่ตะวัน
ไปแล้ว ไปแล้วนะ
พี่ไม่ต้องตายไปไป
ไปแล้วนะ
ไงเจอจริงมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ลงไปเชียร์ใคร
มาแล้วเออ
ตา
เออ
ไม่ต้องมองกันแล้วจังหวะนี้
ดูไว้ผมนี่หัวตาราง
ปิด ปิดตรงนี้เลยก็ได้นะครับตะวันกำแพงอ่ะ
นี่คลิกอะไรอ่ะ คลิกซีเหรอ
แล้วก็ทาบข้างบนนะครับ
ไม่ได้อะ
รอรอนับถอยหลัง
ไม่มี
โอเคอย่างนั้นเลยครับ
โอ๊ย
ไปก่อนสี่มีมี You will not kill my ally. เป็นต้นคิวไม้อะไร
โอ้เขายิงกันแล้วยังไปไม่ถึงเลย
Spike down.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์
โพดไม่โพด
ขอนาย
Get out of my way. Last player standing. One enemy remaining.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใจเรือโอเคกันเนี่ยเต็มหน้า
พยายามมากเลยนะเมื่อกี้
โปโป report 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 ด่วน report ด่วน
โอ้ย
อุ้ย
เออครับ
พี่
ข้างบนมีเหรอ
ขอระเบิดไปที่ข้าง
Spike down A. One
ของเธอ
หืม
เออ
เอ้ยอ่ายังมองหาไม่เจอเลย
โหโลกขึ้น
อ่ะปืนอะไรไม่รู้ปืนเล็ก
Last player standing.
มา
เออ
Defenders win.